ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการนักบิดนะครับกับโมโตทูนะครับที่อาจจะไม่มีเจ้าทางฟิล์มรัฐภาคย์ไปเล่นในฤดูกาลหน้าครับยังไม่มีการติดต่อเข้ามากับการต่อสัญญาออกไปนะครับของทีมอิเดมิตสึ ฮอนด้าทีมเอเชียซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าฟิล์มรัฐภาคย์ วิไลโรจน์ครับเป็นการกลับมาลงแข่งขันจักรยานชิงแชมป์โลกรุ่นโมโตทู 2016 กับทีมอิเดมิตสึ ฮอนด้าทีมเอเชียและเซ็นกันเพียงแค่ 1 ปีของรัฐภาคย์ วิไลโรจน์นักบิดขวัญใจชาวไทยจบผลงานครับที่อันดับ 28 โลกแต่ว่าในปีนั้นยังไม่มีการตัดสัญญาไปว่าจะมีโอกาสในการลงโชว์ฝีมือหรือเปล่าแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยถึงโปรแกรมการแข่งขันในปีหน้าว่ายังไม่ได้มีข้อเสนอจากทีมใดเป็นพิเศษครับแต่ฟิล์มบอกว่าผลงานโดยรวมของปีที่ผ่านมาถือว่าไม่ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บและรับการรักษาหลายครั้งในช่วงต้นปีแม้ว่าจะกลับมาเร่งเก็บคะแนนในช่วงหลังแต่ก็ไม่ได้ทันตามที่ตั้งเป้าไว้ก็เลยต้องรอทางต้นสังกัด AP Honda ว่าจะรับข้อเสนอจากทีมไหนและลงแข่งรายการใดส่วนตัวของเจ้าฟิล์มครับอยากจะฝึกซ้อมให้ร่างกายสมบูรณ์ตลอดและหากมีโอกาสลงแข่งในปีหน้าก็อยากทำผลงานอยู่อันดับต้นๆส่วนตอนนี้เวลาว่างก็ไปช่วยในการเทรุ่นน้องครับและเป็นการผลักดันคนอื่นที่อยากจะให้รุ่นน้องนั้นได้ทดแทนขึ้นมาแทนตัวเองและประสบความสำเร็จในวันข้างหน้ากับวงการนักบิดเมืองไทยครับ ถือเป็นนักบิดที่มีฝีมือนะครับก็ลุ้นว่าจะมีทีมไหนที่ติดต่อเจ้าฟิล์มให้ไปเป็นนักบิดต้นสังกัดได้ในฤดูกาลหน้ากันหรือเปล่าเพราะว่าเหลือเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของช่วงประมาณกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมในปีหน้าครับ